โอเคนะครับเราก็มาอยู่กับเกมแนวอวกาศกันบ้างน,นะครับสำหรับใครที่มองหาเกมแนวอวกาศแนวไซไฟน่าเล่นอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่ เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ไม่ได้แบ่งปันเกมให้กับเพื่อนหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนในที่การกดสมัครสมาชิกการกดซูปปอร์แต่งหรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นกานสนับสนุนผมกันที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปต่อเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกมที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Nine Cast s e g a นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวครอบมัลติเพลเยอร์เล่นตีนงเหมียวตุลุยมอนนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยลงดันเจี้ยนกับเพื่อนเล่นสนุกสนุกหาของแล้วก็นํามาอัปเกรดตัวของตัวละครของเราแค่นั้นก็จบแต่ว่าตัวเกมเนี่ยไม่ได้เล่นง่ายนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันค่อนจะมีความยากแล้วก็ฮาร์ดคอร์ เป็นในเกมอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวละครเนี่ยพอข้ารจะโหดมากๆฝั่งศัตรูเนี่ยโหดมากๆเราจึงจำเป็นต้องเล่น4คนนะครับแล้วก็น้องเหมียวนะครับก็จะมีความน่ารักด้วยภาพกราฟิกเป็นในเกมนะครับก็ทาออกมาได้ค่อนข้างจะดีเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำภาพม,มองมุมสูงใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้ เลยนะครับเกมแนวยิงกงนบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าไร้เทคนิคข้อชูเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวยิงที่จะผสมแนวไซไฟเข้าไปด้วยแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเล่นไม่ได้ยากเลยนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับก็แต่และตัวละครก็จะมีให้เราเลือกเล่นเหมือนกันแต่และตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปแต่ว่าหลักๆมันก็ไม่ได้เยอะหรือว่าไม่ได้ส่งผลต่อรูปเกมมากเกมก็จะมีปืนต่างๆให้เราได้ไปเลือกเล่นกันก็อย่างเช่นตัวของ assault rifle นะครับ sniper ลูกซองปืน ผมก็มีให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปลองเล่นกันได้เกม PC ที่พอลงมามือถือกันบ้างแล้วก็เป็นแนวอินดี้แล้วก็เป็นแนวชิวๆเล่นกันบ้างน,นะครับสุดเกมที่มีชื่อว่า Max Ba สนั่นเองนะครับสุดเกม Max b a t เนะครับจะเป็นเกมแนวที่เราเนี่ยจะต้องมาตั้งอาณานิคมบนดาวขานแล้วก็ตัวเกมจะมีอะไรต่างาให้เราเลือกเล่นกัน คอนข้างเยอะแยะมากมายก็อย่างเช่นการเล่นตามเนื้อเรื่องการปลูกผักทาฟาร์มการสร้างอาณานิคมต่างๆอย่างเช่นการสร้างศูนย์วิจัยต่างๆแผงโซล่าต่างๆตึกลาบ้านช่องต่างๆเราก็ต้องสร้างเหมือนกันแม้กระทั่งตัวของปลูกผักทาฟาร์มเองเราก็ต้องทำตัวเกมยังสามารถมีเควสไปลงดันเจี้ยนมนดองคารก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่มันจะมีระบบเยอะแล้วก็เกมเนี่ยถ้าจะมีความสนุกมากๆ เลยทีเดียวใชครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมที่เป็นภาพออกแนวพิกเซลอาร์ตไม่กินสเปคด้วยแต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสรต่างนะครับใครที่ต้องการที่อยากเล่นเนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้ใครที่ยังไม่ซื้อนะครับก็ต้องรอม,มอลดราคาก่อนนะครับค่อยซื้อก็ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นกเกมที่ค่อนข้างจะมีความสนุกแล้วก็มีความน่า รักไปในตัวอยู่แล้วนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนวจุดอิฐเอาอวกาศเป็นบ้างนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Star Sky นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวท่องอวกาศแล้วก็สามารถไปในดาวต่างๆได้ซึ่งตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่ทำออกมาคล้ายๆตัวข,ข,ข,ของ No Man's Sky บน PC เลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวเอาชีรอดนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปหาทรัพยากรคราของหรือว่าจะไปคราไบเทมก็ได้หรือว่าจะไปผจญภั ตามดาวต่างๆก็ได้เหมือนกันแล้วก็แต่ละดาวก็จะมีสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันไปบางดาวเนี่ยอาจจะเป็นตัวของสิ่งมีชีวิตที่เป็นคนเหมือนเราหรือว่าบางตัวอาจจะเป็นตัวอื่นหรือว่าบางตัวอาจจะเป็นมอนเตอร์ให้เราได้ไปฆ่ากัน ก็ได้เหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าป็นเกมที่เขาได้ถามออกมาได้ดีแล้วก็เป็นโอเพ่นเว d ์ที่น่นจะแปลกใหม่ในมือถือมากๆเลยใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ในงามก็สามารถไปเล่นกันได้แต่ว่าตัวเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปซื้อกันได้ภาพกราฟ,ฟิกนะครับเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆกินสเปคโคตรๆเลยแหละนะอย่างเกมที่มีชื่อว่า Warframe นะครับเกมเนี่ยมันจะอยู่ในธีมแนวไซไฟไซไฟเน่ยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนินจาอวกาศที่เราเนี่ยจะเล่นตามภารกิจเล่นตามเนื้อเรื่องเล่นตามดาด ไปเรื่อยๆซึ่งตัวเกมเนี่ยเพิ่งเปิดให้บริการในมือถือแต่ว่าบน PC เนี่ยเปิดให้บริการนานแล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมแนว m m เ r p g นะครับเล่นเป็นแบบอุ่นเวอร์ทำตามภารกิจทำตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมมันสามารถเล่นโคลอ,อปเล่นกับเพื่อนได้เหมือนกันตัวเกมก็จะมีความบู๊ล้างผ่านว่าแล้วก็อาวุธต่างๆเนี่ยเราเนี่ยสามารถปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการ ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้เปิดให้แล้วแต่ว่าเปิดให้ในฝั่ง store apple นะครับก็สำหรับใครที่อยู่ฝั่ง android นี่ก็ยังไม่มีให้โหลดนั่นเองนะครับ pc ที่ลงให้บนมือถือกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า monolith นะครับสำหรับตัวเกม monolith เนี่ยจะเป็นเกมแนวปจญนันยที่เราเนี่ยจะขับยานตกบนดาวแห่งหนึ่งที่เราไม่รู้จักแล้วเราเนี่ยจะต้องหาทางกลับบ้านให้ได้ตัวเกมเป็นเกมแนว c ิ i c k and point แก้ไขปริศนาปั่จนยัยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ย เขาจะทําออกมาได้ค่อนจะดีมากทั้งด้านกราฟิกเนื้อเรื่อง แล้วก็รวมไปถึงเสียงภาคก,ก็คือทำออกมาได้ดีกราฟิกสวยมากๆเลยนะครับมือสุดสเปคต่ำก็สามารถเล่นได้นะตัวเกมอาจจะไม่ได้กินสเปคอะไรขนาดนั้นเกมนี้นะครับเป็นเกมเสียตังเนาะอาจจะมีราคาที่สูงอยู่แต่ว่าสำหรับใครที่จะเล่นหรือว่าจะซื้อจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆเพราะาตัวเกมเนี่ยมีเนื้อเรื่องที่กินใจแสำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า EVE Galaxy Conquest นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์บริหารจัดการฐานทัพ บนอวกาศที่เราเนี่ยจะต้องสร้างฐานทัพให้ใหญ่แล้วก็นําไปสู้กับศัตรูให้ได้นะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีการแบ่งสรรปันส่วนของทรัพยายกรต่างๆเพื่อสร้างอุปกรณ์ต่างๆเทคโนโลยีต่างๆยาดอากาศต่างๆรวมไปถึงยันรบต่างๆได้คอ่อนข้างเยอะซึ่งตัวเกมเนี่ยระบบมันเยอะในการบริหารจัดการมากๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวบริหารจัดการอยู่แล้วเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี้ย,ยังสามารถไป บุกศตรูหรือว่านาเหล่ากองยานเนี่ยไปบุกชาวบ้านได้ด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็ภาพภายในเกมเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะมือถือสเปคต่ำอาจจะมีการหน่วงเล็กน้อยนะครับในระหว่างการเล่นด้วยเนาะก็สำหรับใทยทีที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยน,นั่นเองนะ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสร้างผสมแนวตลุยอวากาศอยู่แล้วเนี่ยก็คือต้องห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า Space f l i g h Simulator นะครับตัวเกมนี้จะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยสร้างยานอวากาศ ไปสู่ดาวต่างๆนะครับขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าเราเนี่ยจะปรับแต่งยานอย่างไรเหมาะสมกับสถานที่ที่เราจะไปน,นั่นเองนะครับตัวเกมเป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นชิวๆแต่ว่ามันก็จะมีการวิเคราะห์ความเร็ววิเคราะห์การเบรกวิเคราะห์การไปสู่จุดหมายให้ได้น,นั่นเองนะครับเป็นเกมที่ว่านจะเล่นสนุกเล่นเปิเพินได้เลยทีเดียวกราฟิกไม่ได้สวยงามแต่ว่าเน้นในทางเกมเพลย์ส่วนใหญ่นะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันดูได้น,นั่นเองนะเกมต่อมาอย่างเกมที่มีชื่อว่า Pixel Starship น,นั่นเองนะครับ สำหรับตัวเกม Pixel Starship นะครับจะเป็นเกมจำลองสนาในการเป็นนักบินอวกาศแล้วก็เราเนี่ยจะได้บริหารจัดการยาอวกาศของเราที่จะโคจรหรือว่าที่จะไปท่องโลกไปท่องสมรรจในอวกาศนม่แน,นะครับตัวเกมเนี่ยเล่นไม่ยากนะครับแค่บินไปเรื่อยๆก็จะไปเจอพวกศัตรูต่างๆที่จะมาคอยทําร้ายเราแล้วก็เราเนี่ยจะต้องต่อสู้กับศัตรูด้วยแล้วก็ตัวเกมนี้สามารถบริหารจัดการห้องต่างๆได้ด้วยแล้วก็ห้องต่างๆก็จะมี ความสามารถที่ทําให้ยานของเราเนี่ยเข่งขึ้นด้วยนบขึ้นอยู่ว่าเรานจะอัปเกรดอะไรก่อนด้วยแล้วก็ตัวเกมก็จะมีระบบลูกเรือที่เรา,สา,ารสามารถเพิ่มเข้ามาได้นะครับแล้วก็สามารถเพิ่มอาวุธนะครับสามารถเพิ่มทรัพยากรมาได้เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเ,นเพลินได้ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมบริหารจบแล้วก็เกมนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเทเล่าเจเนซิสนะครับสำหรับตัวเกมเทเล่าเจเนซิสนะครับจะเป็นเกมแนวสร้างเมือง วางแผนเมืองแต่ว่าเราเนี่ยจะไปสร้างเมืองบนดาวอังคารนะครับซึ่งเกมเนี่ยก็อาจจะแตกต่างจากเพื่อนเนาะส่วนใหญ่เกมสร้างเมืองจะอยู่ในโลกส,ส่วนใหญ่แต่ว่าเกมนี้จะไปอยู่ในดาวอังคารซึ่งตัวเกมก็มีลูกเล่นอย่างต่างๆให้เราไปเลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะนะครับอุปกรณ์ต่างๆก็มีให้เราไปเล่นกันก็ขึ้นอยู่การปลดล็อกเนาะแล้วก็จะวางแผนเมืองยังไงแล้วก็เราเนี่ยก็ต้องจัดสรรออกซิเจนน้านะ หรือว่าอาหารให้แก่พลเมืองที่จะมาอยู่อาศัยใ,ในเมืองของเราด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าทําออกมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับเพมาในการเล่นเกมนี้ก็สามารถปรับมุมมองได้ทั้งบุคคลที่3แล้วก็มุมมองมุมสูงนะครับเนะก็ สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นหรือว่าชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นะครับผมเกมแนวระบายอารมณ์แล้วก็เป็นเกมแนวเล่นชิวๆเล่นเพลินๆกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่าโซล่าสมัตต์นี่นะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวทำลายดาวเคราะห์หรือว่าทำลายโรคนั่นเองซึ่งเราเนี่ยสามารถทำลายได้หลายๆแบบเราจะใช้อุปกรณ์ยิงเลเซอร์จะใช้ตัวของ บุกกาบะโตกใส่หรือว่าอุปกรณ์อื่นหรือว่า,วาจะเป็นเจ้าแห่งอวก,กาศก็สามารถอัญเชิญมาทําลายโลกก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับผู้เล่นจะเล่นอย่างไรเนาะเป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากเลยแค่เน้นทําลายส่วนใหญ่นะครับเนาะ ก็เป็นเกมนึงที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากด้วยนะภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็จะมีระบบตัวของดาวที่เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการนั่นเองนะเกมแนวตุยดาวร้อกันอีกนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า m o r p h e นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้ระบบเว็นตัวละครตัวนึงนะครับที่จะออกไปท่องเอวกาศแล้วก็เราเนี่ยสามารถไปดาวไหนก็ได้ตามที่เราต้องการหรือว่าตามที่เกมเขากําหนดให้ส่วนใหญ่เกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะต้องไปอยู่ในดาาาวตต่่่งงๆเเพพือกก็บทรรัย ตัวเกมเนี่ยก็จะมีพวก NPC ต่างๆหรือว่าตัวของปีศาจต่างๆมอนเตอร์ต่างๆที่เราไม่เคยเห็นมาเยอะแยะมากมายก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะไปเจอดาวไหนแล้วก็แต่ละดาวก็จะมีเควสให้เราทําด้วยภาพกราฟิกตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนวพลิกอนนะครับแล้วก็ภาพเหมือน,น่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพหมอกบุคคลที่1นึ่งนั่นเองนะครับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นนเงนะเกมภาคต่ออย่างเกมที่มีชื่อว่า Space Marshal 3นั่นเองนะครับสำหรับเกม ข่าวบอยอวกาศภาคที่3แล้วนะครับตัวเกมนี้ครับจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องประจนภัยที่เรานี่จะไปะตลุยในอวกาศที่จะอยู่ในทีมค่าวบอยผสมด้วยซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างทําำออกมาได้ดีแล้วก็คลาสสิกมากๆในข่าวเดียวกันนะครับตัวเกมนี้ก็จะดําเนินตามเนื้อเรื่องเป็นภาคภาคไปใครที่อยากดูจุดเริ่มต้นของเนื้อเรื่องก็สามารถย้อนไปเล่นภาคหนึ่งกันได้ตัวเกมนียมันจะให้เราทดลองเล่นก่อนค่อยจะซื้อชัตเตอร์ใหม่ในการเล่นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีการาฟิกที่ค่อนข้างสวยงามอาวุธปืนแต่เรานี่สามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการได้เลยแล้วภาพการาฟิกที่ค่อนข้างสวยแล้วก็ภาพมองในการเล่นเนี่ยจะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถประลองเล่นกันได้นะครับสามารถทดลองขอนค่อยซื้อเกมนี้ก็ได้เลยนะครับ เกมมันจะเป็นเกมแนวแอคชั่นผมสมแนวร็อเลนดด้วยนะเราก็มาอยู่สาหรับเกมแนวสร้างยานนวกาศแล้วก็ไปสู่ดาวต่ตางๆนะครับสำหรับเกมนี้มีชื่อว่า space frontier 2นั่นเองนะครับเกมนี้เป็นเกมภาคที่2กันที่เรียบร้อยแล้วสําหรับตัวเกมนี้เนะี่ยเป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องสร้างยานอวกาศของเราแล้วก็พุ่งทะยานไปในดาวเคราะห์ต่างๆหรือว่าพูดง่ายก็คือจะต้องไปอยู่ในจุดสูงสุดให้ได้หรือว่าทําคะแนนให้เยอะที่สุดน,นั่นเองนะครับตัวเกมก็สามารถ สร้างการโอกาดได้ค่อนข้างเยอะแยะมากมายแล้วก็มีหลากหลายที่เราได้เลือกเล่นตัวเกมเนี่ยจะมีการกดตัวของเพอร์เฟกด์กดไว้ด้วยนะเพื่อจะให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็จะทําให้เครื่องยนต์ได้แรงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินได้แล้วก็การาฟิกที่มันมีความน่า,มารักอยู่วอยแล้วใครต้องการจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้นั่นเองนะอ่ะนะครับเราก็มาอยู่สลหรับเกมแนวสร้างสารร กันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Sandbox in Space นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมแนวสร้างสรรค์ที่เราเนี่ยจะไปสร้างอไรยะรรมนอกโลกนะครับตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากไม่มีเควสไม่มีอะไรเลยแค่เราเนี่ยจะต้องสามารถเสกคนได้เสก n p c ได้นะครับซึ่ง NPC ที่เราเสกเนี่ยมันก็จะมีทั้งอยู่ในก p t t o i l e เเกมที่เล่นชิลๆนะครับเล่นเพลินได้ไม่ต้องกินอะไรมากเลยทีเดียวนะครับใครที่ต้องการจะเล่นแบบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่ก็สามารถมาลองเล่นเกมนี้กันได้เลยนะครับ เกมแนวเอาชิลอดบนอวกาศกันบ้างสําหรับเกมที่มีชื่อว่า Space Survival นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะไปเอาชิลรอดบนอวกาศที่เราเนี่ยจะต้องอยู่ในยานนะครับมารลอมเครื่องายตัวของรับที่อยู่ในเรือนั่นเองนะครับที่เราเนี่ยจะต้องไปผจญภัยในดาวต่างๆเพื่อเก็บทรัพยากรมาซ่อมยานของเรานั่นเองนะครับตัวเกมนะครับก็สามารถคัาของได้นะครับจะค้าอุ้ยจะค้าชุดก่อนหรือว่าจะคัา โต๊ะคราฟหรือว่าเครื่องมือต่างก็ได้เหมือนกันแล้วก็ดาวที่เราจะไปเราจะมาเลือกไปได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีภาพภายในการเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เป็นเกมที่เล่นสนุกเลินเพลิน,นได้นี่นะตีแนวส่วนวายเวกันบ้างแล้วก็บวผสมแนวเอากาศกันบ้างอย่างเกมที่มีชื่อว่า Space Star นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้จะเป็นเกมเนี่ยเอาชีลอที่อยู่บนอากาศที่เราจะรับบทเป็นคนหนึ่งที่จะต้องอยู่รอดบนยานของเราให้ได้ซึ่งยานของเราเนี่ยก็โดนอะไรสักอย่างเนี่ยที่ทําให้ยานของเราเนี่ยเสียหายขึ้นนะครับเราเนี่ยก็ต้องหาทางซ่อมตัวของยานของเราให้ได้แล้วก็ไปประจนภัยในแต่ละดาว ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ในแต่ละดาวก็จะมีพวก NPC หรือว่าพวกสัตรต่างๆที่จะมาคอยทำร้ายเราด้วยแล,วแล้วก็ของต่างๆก็มีให้เราได้ไปค้นหาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับกราฟิกตัวเกมเนี่ยมันก็ถือว่าทําออกมาได้ดีเหมือนกันแล้วก็ภาพมอนิกาเล่นเกมนี้จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับสำหรับใครที่ช,ชอบแนวสไตล์แนวเอาชูวร์แล้วก็บบสมเนะเอาอากาศด้วยเนี่ยสามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็เป็นไงบ้างสำหรับเกมแนว่ยเอาโอกาสดับกองว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดดับเกมอะไรก็ฝากตามกันแล้วก็แชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม